ครับผม นี่ พี่น้อง พอได้ก้อยอยู่เด้ เดี๋ยวไปเลือกเอาครับ คือ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ กับหากินริมคันนาครับพี่น้อง วันนี้ผมจะมาใส่ที่ดักกุ้งครับ เหมือนเดิม 10หลัง เหมือนเดิมครับ แล้วก็จะมีพรานเอ็มมาด้วยวันนี้ พรานเอ็มผมจะให้ใส่เบ็ดหมายเดิมผมแหละ เขาคลองที่ได้ไปห้าตัวจากคลิปที่แล้วเนาะ คลิปนี้ผมจะมาลองดักกุ้ง เพราะว่าผมส่องกลางคืนอะ เห็นกุ้งมันอยู่ตามป่าผักบุ้งพี่น้อง ไป มาดูกันเลยครับพี่น้อง ไปพี่น้อง ผมก็จะลงตรงนี้เลยครับ ลองลงดูจะคือไหม เหมือนเดิมครับ อันเดิมพี่น้อง นี่เลย ที่เดิมครับ หน้าท่อได้ไหมพี่น้อง น้ำมันลึกไหมเนาะ ผมจะลงน่ะ เดี๋ยวดอก ผมจะลงดูน้ำเลย อุ้ย น้อง ลึกมาก ลึกมากเลยพี่น้อง ใส่ไปทั้งข้างๆ นี้ได้ไหม เสร็จแล้วประมาณนี้ครับ อยู่ข้างหลังเลย พรานเอ็มก็จะดักซ้ำหมายเก่าผมนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวตรงนี้ก็รอบที่แล้วที่ว่าผมได้ปลาได้สวย วันนี้พรานเอ็มก็จะมาดักให้ดูครับพี่น้อง มาซ้ำ ส่วนผมก็ดักกุ้งเหมือนเดิม ลูกเหยื่อก็เป็นปลาน้อยเหมือนเดิมนะพี่น้อง ไปรุ่นต่อครับ สำหรับเราลงหมายเดิม แต่ว่าผมเปลี่ยนจากดักเบ็ดมาเป็นดักกุ้งครับ แล้วก็พรานเอ็มอยู่ข้างหลังก็จะใส่เบ็ดแทนผม ไป ใกล้จะมืดแล้วพี่น้อง <laughs> วันนี้มาค่ำนิดนึงครับ เกือบ 6 โมงแล้ว น่าจะได้อยู่ เบ็ดประมาณสัก 30 20 คันน่าจะได้อยู่พี่น้อง เพราะว่ารอบที่แล้วผมมาก็ 20 คัน ส่วนของผมก็ดักกุ้ง 10 หลังพี่น้อง ไปลุ้นด้วยกันพี่น้องครับ มาครับพี่น้อง ก็มาเจอสระที่เขาสูบแล้วครับเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าเขาห่วงไหมแค่เราดักกุ้งเฉยๆไม่น่าเป็นไรหรอกมั้งเนาะ ผมก็ดักทิ้งไว้ 3-4 อันครับ3 อัน 4 อันพี่น้อง เป็นสระที่เขาสูบเสร็จแล้วครับน่าจะสูบน้าแหละน้ำแห้งลงมาแล้วเป็นศอกแล้วครับพี่น้อง ผมใส่แค่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็น่าจะไม่ห่วงหรอกเนาะเพราะว่า เป็นสระที่สูบแล้วครับเพราะว่าของดักกุ้งก็ปลาก็น่าจะไม่เข้าหรอกพี่น้อง ไป ลุ้นกัน ครับพี่น้อง ก็ดักได้มาครึ่งทางแล้วครับอันนี้ก็ ไปเรื่อยๆครับ สำหรับตรงนี้ผมก็ดักแบบจะแปลกๆนิดหน่อยครับแต่ว่าผม ว่ามันก็น่าจะใช้ได้ครับพันเอ็มก็ดักเบ็ดอยู่ข้างๆกันนี่ครับ ดักอยู่บนนี้ ผมก็ นี่เลยพี่น้อง <laughs> แบบนี้เลยครับ ข้างท่อเลย คือจิหมานอยู่พี่น้อง รอรุ่นตอนคืน รอรุ่นป๋าพันเอ็มตอนคืนครับส่วนผมยินรู้ชาติทีเดียวเลยเพราะว่าเขาดูชาติทีเดียวแหละ <laughs> ไป ไปกันต่อพี่น้อง ครับพี่น้อง ใส่ซิเรียบร้อยแล้วครับ ต้องรอมาลุ้นกันตอนกลางคืนครับว่าจะมานไหม ส่วนของผมของนักกุ้งก็เช้าทีเดียว มาดูเบ็ดของพานเอ็มครับ20หลัง สมัยเก่าผม จะมีตัวไหมครับ ต้องมารอลุ้นกันตอนคืนครับพี่น้อง ไป ตอนนี้ <coughs> ขออนุญาตกลับบ้านก่อนครับพี่น้องเพื่อได้มีของทำกินตอนคืน ไป ครับพี่น้อง จะไปดูเบ็ด กันแล้วครับตอนนี้ก็จะ3 ทุ่มแล้ว เตรียมตัวไปแล้วครับผมก็จะดูกุ้งนะตรงที่ว่าใส่ไว้ที่ว่าสะที่ว่าเขา สูบเพลงนะครับ เขาจะปลาแล้วครับนี่ผมก็เอาไปทิ้งไว้ 3-4 หลัง ลองดูถ้าได้ก็จะเอามาก้อยกินกันเลยครับ ก็จะไปดูเบ็ดของพันเอ็มพร้อม เป็นไงครับพันเอ็ม
รอพยายาม จากกี่หมานในหมานรอชมพี่น้อง
ครับ เราไปลุ้นกันครับพี่น้อง สำหรับ20คันกับของดักกุ้ง10อัน จะมาเลยมันไปลุ้นกันครับ <laughs> นะครับพี่น้องถึงแล้ว ลองลงไปดูกันครับว่าจะมานไหม4หลัง ไปดูกันครับพี่น้อง หมานหรือเปล่าครับ พี่น้อง หอยเกาะเต็มเลย หมานไหมน้อ ชิบ โอ้ พี่น้อง พอได้อยู่เด้ พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ เดี๋ยวเอาขึ้นไปเทครับ ไปคัดเอา ไปดูอันที่สองต่อพี่น้อง สองอยู่ในน้ำ โอ้ย โอ้ย ขี้โคลนลึกพี่น้องเอ้ย พอได้พี่น้อง เดี๋ยวลองไปเทเอาเลย ต่ออีกสองอัน อีกสองอัน เยี่ยมลงมาเอาเลยก็ได้เด้ เอาขึ้นมาข้างบน พี่น้อง สะหยะเลย <laughs> เอาขึ้นไปเทข้างบนเอ็ม ขึ้นไปเทข้างบนดีกว่า อีกหนึ่งอันครับ โอ้ พี่น้อง มีแต่สวยๆ เลยเด้ ตัวมันน่ะ ไป เราไปเทข้างบนพี่น้อง นู่นน่ะ เอาไปเทข้างบนกันเลย เอ็ม มาข้างบนง่ายๆ พอได้ก้อยไหมเนาะ พอได้อยู่ พรานเอ็มก็ลงมาช่วยครับ เราไปเทขัดดูครับ ว่าจะได้พอก้อยไหม จักถ้วยหนึ่งก็ยังดีพี่น้อง พอได้กิน นี่ ได้พอได้ก่อยอยู่ นี่ตัวใหญ่
หลายอยู่ตรงนั้นเลยโคตรหนาว
ที่ห้องหาหนกก่อน มัดยังไงล่ะทีนี้
มัดเลย ฉันจะคงมัดไม่ได้
เทเลยครับ เทเลย เอา หมดไปได้
3ตัว 4ตัว 5ตัวไหม
มัดก็ไม่หลายนะ
มันหนาวมือสั่น เกะยาว
พอได้ก้อยพอได้ก้อย หลาย
หน่อย
ไม่หลาย ปลาหน่อยลำหดปลาหน่อยนี่ โอ้พอได้ก่อย เทียบเนาะ ครับผมนี่ พี่น้อง พอได้ก้อยอยู่เด้ เราไปเลือกเอาครับ คือ <laughs> หอยนี่กะจิต้มแล้วก็ลวกเลยเนาะ ใส่ไปเลย สี่หลังพี่น้อง คนเจ้าเข้ามารุ่นใหม่อีก ครับพี่น้องก็ ดูกุ้งเสร็จแล้วครับวันนี้มาดูพันเอ็ม บอกว่าหัวทิมว่ะเบ็ดหัวทิมพี่น้อง มาดูกันครับหมานไหม เบ็ดหัวทิมเลยพี่น้อง พี่น้องมาดูพันเอ็มลงว่ะเสียงว่าเบ็ดโนมเลย
เอ็ด
นี่ไง
ปลาลงไปเลยพี่น้อง
อู้นั่น นั่นพี่น้อง
ไปแล้ว
เป็นยังไง
เต็มเรื่องพี่น้องเลย
แต้มแรกมาแล้วครับของพันเอ็ม มาแล้วครับแต้มแรกของพันเอ็ม ใส่สวยๆเนาะ แต้มแรกมาแล้วครับของพันเอ็มไม่ธรรมดา ไปเอา โอ้มาแล้วครับของพันเอ็มมันหมานครับพี่น้อง บอกแล้วมีตัว สามไม้นี่ไม่มีผิดหวังพี่น้อง <laughs> ใส่นี่กันแหละ มาแล้วครับโอ้ยขดตัวในคุเลยครับใส่สวยๆอ้วนๆด้วยพี่น้อง
ปลากำลังอ้วนนิดหน่อยเลย
นี่ก็เป็นลูกเหยื่อเราปลาก็ดีครับพี่น้อง <laughs> จะหมดแล้วพรุ่งนี้เขาสูบคลองเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต่อไปหากัน
มียุดใส่พี่น้องคนนี้นะจะได้ไปหาปลาหน่อยไปใส่
หาคลอง
รอบหลัง
สำหรับพันเอ็มก็ดูมาจากคันแล้วนี่ประมาณ5คันเนาะ ประมาณ5คัน6คันครับพี่น้องก็ได้ใส่มาแล้วอุ้ยฝั่งนี้เหมือนดินเลยพี่น้อง อุ้ยปลากำลังเข่าเลยพี่น้องนี่ สุดยอดครับไปมาลุ้นต่อกัน ยังเหลืออีกประมาณ10คันครับ10กว่าคันนี่แหละ
เหยื่อเหลือมันคัน
ครับพี่น้องคันสุดท้ายแล้วพานเอ็มบอกว่ามีตัว ไปดูกันครับว่าเสียงว่าคันเบ็ดตกน้ำเลยพี่น้อง ไปคันสุดท้ายด้วยครับพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเด้อพันเอ็ม
ลงเลย
นี่เด้อพันเอ็ม มันอยู่ในคลอง เอ้า ดูพันเอ็มครับพันเอ็มพันเอ็ม ใส่สวยๆพี่น้อง
โอ้ยถึง
ดึงเบ็ดขึ้นเบ็ดขึ้นมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใส่สวย มาแล้วพี่น้อง
โอ้
แต้มที่สองของคันสุดท้าย มาแล้วครับโอ้ยตัวนี้ใส่นี่สวยเลยเด้อพี่น้องเด้อ แต้มที่สอง โอ้พันเอ็ม
มันมาแล้ว
ไปปลดกันเลยดีกว่า คันสุดท้ายด้วย
โอ้ยเต็มปากเลย
ปลดได้หรือเปล่า
ลึกด้า
ได้ไหมโอ้สุดคอพี่น้อง น่าจะได้เอากลับ
ไหนญี่ปุ่นไม่ได้คันนี้พี่น้องเลย ได้เก็บกับคันหนึ่ง เนาะ ว่ารอบหน้าแล้วยางรอบนึงแล้วเอามาใส่เพิ่มคันหนึ่งพี่น้องตรงนี้หวาน
นี่คันสุดท้ายด้วยคันนี้แหละพี่น้องเห็นไหมคลิปเก่าผมอะที่มันได้ตัวใหญ่อะคันนี้ก็ไซส์ใหญ่พี่น้อง เคียงกันเลย2แต้ม สำหรับเบ็ด20คันก็ นี่ถือว่าหน่วยนะพี่น้อง
มีเวลามีหน่อยพี่น้องใส่ได้20 คัน
อันนี้ผมก็จะกลับกันละพี่น้องคันสุดท้ายแล้วไปหาทำกินครับว่าก้อยกุ้งอะ หอย <laughs> หอยเชอรี่ที่มันเข้าไปแหละว่าจะเอามากินกันเลย ทำกับข้าวกินกันครับ มันจะก้อยแหละตั้งแคมป์วันนี้ไม่ได้อยู่ทุ่งครับอยู่บ้านเหมือนเดิม <laughs> ดักหมายคลองข้างบ้านครับแต่ก็หมานอยู่ขนาดรอบที่2แล้วมาตามรอบที่2สำหรับตอนคืนกัน2แต้มแล้ววันนั้นผมมาได้แค่แต้มเดียว <laughs> ไป สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง นี่ก็จะมา กูของนักกุ้งแล้วครับพี่น้อง แล้วก็กูเบ็ดพร้อมพันเอ็มก็ลงไปดูเบ็ดแล้วครับ เอาละขั้นแรกจะเป็นยังไงครับจะหมานไหม มาลุ้นกันเลยพี่น้องเอ้ยยังหนาวเลย โอ้ปลายังว่ายอยู่เลยเอ็มเอ้ย ไปลุ้นกันพี่น้อง คันแรกครับโอ้ปลายังว่ายอยู่เลยพี่น้องเห็นไหมนะตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่เลยหมานหรือเปล่าอันแรก คลองนี่ผมเคยใส่พี่น้องจำได้ไหมคลองเนี่ยที่เราใส่เป็นเชือกยาว ยังไม่เคยได้สักทีเลยดิ เห็นมันลงง่ายก็เลยอยากลองดูพี่น้อง พอได้พี่น้อง ถือว่าเข้าอยู่ครับ ถือว่าเข้าอยู่ แต่ไม่หลายตัว อันนี้เป็นเบ็ดของพันเอ็มเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้พร้อมเลยปลาเห็นเขาเนาะพี่น้อง มันเมดเหยื่อนี่ เมดระบะปลา ส่วนที่ว่าติดอย่างงี้ก็ผมก็จะปลดปล่อยเลยตอนเช้า ไม่เอาไว้ครับเดี๋ยวตอนเย็น ของวันเสาร์วันนี้ก็จะไปหาใหม่ เพราะว่าได้ไม้คลอง เขาสูบคลอง คลองหน่อยครับ ถ้าเขาไม่ปล่อยน้ำขึ้นผมก็จะไปหา ปลาหน่อยครับพี่น้อง <coughs> ตอนไปหาก็จะถ่ายให้ดูอยู่ครับพี่น้อง ว่าจะมีไหมเขาจะให้ไหมแค่นั้นเลยพี่น้อง ถ้าเขาให้ก็ <laughs> พอได้ลูกเหยื่อเนาะ ไปเดี๋ยวไปลุ้นต่อครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว ก็อากาศก็ยังหนาวอยู่นะครับพี่น้องเพราะว่ายังมีหมอกค้างๆอยู่ครับ ตอนนี้ก็ น่าจะประมาณ15องศาแล้วครับขึ้นขยับขึ้นมาแล้ว วันนั้นที่ผมมาก็11องศา ลงน้ำเกือบไม่ได้ครับ <laughs> พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้ว โอ้ยสวยๆเลยครับไปรุ่นต่อ ชมบรรยากาศยามเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาดูกันครับข้างใน สระที่เขาสูบแล้วจะมาไหม เพราะว่าเมื่อคืนมันดูแค่4หลัง ก็พอได้ครับ มาดูวันนี้4หลังครับ โอ้ยลงยากครับ มาดูกันครับ หลังแรกครับพี่น้องเอ้ย มาหรือเปล่า พี่น้อง ไม่ผิดหวังจริงๆ สระที่เขาสูบแล้วนี่ครับพี่น้องเอ้ย ไม่ผิดหวังครับ มีแต่ตัวแบบเป่งๆเลยนะพี่น้อง แต่ตัวใหญ่ๆเลย กระโดดเต็มเลยครับ ใส่สวยๆเลย <laughs> ดูหลังที่2ครับ มีรอยคนเดินหน่อยนะครับแต่เหมือนเขามา หาปลาไหลไหม หลังที่สองหลังที่สอง ผิดหวังอีกแล้วพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย ดูมีตัวไข่เพียบเลยพี่น้อง เพียบเลยครับ ไปหลังที่สามกันครับ นี่หลังที่สามนู่นนี่หลังหนึ่งหลังที่สี่ครับ ชึบ น้อง ผิดหวังครับโอ้ได้หอดปลาพี่น้องเอ้ย โอ้นี่ขาดตูดไหม กลับไปเย็บครับอึ๊บอึ๊บ พี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่กันเด้ หลังสุดท้ายครับ หานไหมหมานไหม พอได้กันพี่น้อง จะหอยหลายเนาะ ไป คือครับ พอได้ก้อยเด้พี่น้องเอ้ย โอ้นี่พี่น้อง ผมใส่ของรักกุ้งไว้ตรงนี้ แล้วก็ใส่ใยเขียดไว้ตรงนี้ครับที่ว่าจับเมื่อคืนได้คันหนึ่ง ตอนนี้ไม่อยู่แล้วครับ หายทั้งคันครับพี่น้อง โอ้ปลาเรืออะไรเนาะ โล่งๆเลยนี่ หายทั้งคันครับปักอย่างแน่น น้องว่าเป็นป่าหรือว่าเป็นคนครับพี่น้อง เบ็ดคันอย่างใหญ่เด้ปักอย่างแน่นเลยนะครับแต่ว่าเบ็ดหาย
เป็นปลาครับมัน2-3 โลแหละ
พระเอบอกก็จะเป็นปลากับ2-3 โลใช่ไหม แม้ปักอย่างใหญ่ปักอย่างลึกครับพี่น้อง เยอะเขียด หายครับหายทั้งคันเลย โอ้หมาแล้วพี่น้องเอ้ยไป ซื้อต่อครับ พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นสูงแล้วพี่น้อง7 โมงแล้วครับ อันนี้ก็จะดูยาวๆไปเลย เพราะพัดเอ็มต้องไปทำงานด้วยพี่น้อง พี่น้องดูเบ็ดเสร็จแล้วครับ แล้วก็ สำหรับของผมก็พอได้ตัวครับ ของพานเอ็มเป็นไงครับ สำหรับการดักเบ็ด
เบ็ดหายพี่น้อง
โดน
เบ็ดหายไปสองคัน
โดนก็ตุยไปสองคันพี่น้อง เบ็ดไม่ครบ
เด็ด
ปลาหายไม่ว่าพี่น้อง เอาทางเบ็ดเลยครับ โอ้สองคันสามคันเลยครับ อย่างงี้ก็ไม่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ไปสำหรับคลิปนี้ ผมก็พอได้ครับพี่น้อง เหลือในอีก3-4หลังยังไม่ได้เท อันนี้ก็พอได้ครับนี่ เดี๋ยวค่อยไปเลือกเอาครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงนี้เนาะเพราะว่าอาเอ็มต้องรีบไปทำงานครับ วันนี้วันอาทิตย์ผมหยุด ผมก็ว่าจะไปทำบุญแหละ <laughs> ล่างเสื้อจังหน่อยพี่น้องหาย3คัน <laughs> ใครที่ชอบการหาอยู่หากิน ก็ผมฝากติดกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปแค่นี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ